วันนี้มาแจกของ มาแจกของ เขาหยิบไข่ว่าเขาได้เลขอะไร ไข่ต่อ
A few moments later.
สวัสดีค่ะคุณลุงกับคุณพี่ก่อนสวัสดีครับวันนี้มาทำอะไรแทนพี่น้อย
มาให้จับฉลากว่าจะได้เลขอะไร
มาแจกของรางวัลแต่ต้องให้คุณลุงคุณพี่เขาจับนี่ก่อนนะว่าจะได้อะไรโอเคไหมอ่ะไม่ให้เอาไปให้จับกัน ให้จับเลยค่ะจับใครก่อน แกะเลยสกายแกะเอง วันนี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโชว์กล้อง โชว์กล้องด้วย อุ้ย เฮ้ย
200 บาท
เงินรางวัลได้เป็นเงินโอ้ยเงินรางวัล200 บาท ให้จริงครับ ปีใหม่ด้วยของขวัญปีใหม่ด้วยที่ดูแลกันเอ้าให้คุณลุง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวดูแลก่อนดูแลก่อนเอาแบบนี้ก่อนนะ เฮ้ย อันนี้ได้เบอร์อันนี้ได้เบอร์หรือเปล่าเอาจะเปิดเองเหรอ
เบอร์9เหรอ
เบอร์6 6หรือ9เนี่ยถามพี่โดดิ
9
เบอร์6เบอร์6คืออะไร
คืออะไรอ่ะ นี่
อันนี้9อันนี้9
9
อันนี้9นี่6เลยใกล้ ครับ นี่ครับ ไปแจกต่อ
แล้วหนมมาหนม
สวัสดีปีใหม่นะคะขอให้มีความสุขค่ะไปสวัสดีครับ
A few minutes later.
วันนี้มีของรางวัลมาแจกปีใหม่ โดยทำยังไงนะ
ต้องจับฉลาก
จับฉลากล้วงไข่ จับฉลากค่ะ ปึ๊บเบอร์อะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยสลากใหญ่อย่างนั้นอุ้ย ไม่ให้กล้องดู
100 บาท
100 บาทโอ้ โอเค
มีแต่เงินรางวัลออกอ่ะ
เงินรางวัลออกค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะโชคดีปีใหม่นะครับ ไปแจกต่อ
A few moments later.
ตัวเล็กมีของรางวัลมาแจกจะได้ตุ๊กตาไหม มากับแม่เลยคะอันนี้แม่ใช่ไหมครับ ทำคอนเทนต์แจกของอยู่ครับมาเอาไหม
หนมนี้ ใช่
แจกแล้วตุ๊กตาด้วยให้น้องมาเลือกเอาเลย
ไหนตุ๊กตา
ให้น้องเลือกไหม
เอาไหมเอาเลือกเอาเลยหนูเลือกเอาตุ๊กตาก่อนเอาตัวไหน ได้ตัวไหน ตัวนี้แล้วก็ขนมครับ โอเคสวัสดีปีใหม่นะครับ
ไปแล้ว
ไป
2,000 years later.
มาแล้ว
มีคนงานมาแล้ว
มาแล้ว
อ้าวมาหนึ่งคนเอง
ไม่เป็นไร หนึ่งคนก็ได
ช่างมัน
้
โบกเลยสกายโบกเลยโบกเลย
อันนี้หน่อยครับ มีของรางวัลมาแจก ของรางวัลมาแจกปีใหม่ ของรางวัลมาแจกปีใหม่โดยยังไงทำยังไงนะ
ต้องจับฉลากว่าจะได้เลขอะไร
ให้จับฉลาก จับฉลากไปครับผม จับมา ให้น้องเปิดให้เปิด
ได้ไหมกด
อุ้ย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 
ว่านี่เอาไป
อุ้ย อุ้ย
100 บาท
100 บาทโอ้โห
เย
อันเนี้ย
้
โชว์กล้องนี่โชว์กล้องนี่สิ
นี่ ได้จริงๆ
ได้จริงๆโอเคพี่เขาจับได้100
ได้
บาท
พี่คะ
มีของรางวัลมาแจกปีใหม่ครับผมแจกจริงแจกจริงมาเลยเข้าคิวเลยเข้าคิวเลยเข้าคิวเลยใครยังไม่ได้เข้าคิวเลยเข้าคิว เข้าคิวเข้าคิว เอาพ่อเป็นคนนี่ไงดูเป็นคนเปิดอ่ะ
นี่คือองค์แชมป์นี่วางไหน
เบอร์อะไรอันนี้ได้เป็นเบอร์ อะไรคะ
เบอร์ 7
เบอร์ 7เบอร์ 7ช่วยให้กล้องดูก่อนเบอร์ 7เบอร์ 7คืออะไรนี่ไงนี่ไงปลากระป๋อง
คืออะไร
แล้วกระป๋อง
นี่แพ็คปลากระป๋องมอบเลยครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต่อไป
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ ให้น้องเปิดเลยครับ เปิด
อันนี้เปิดแบบง่าย
เบอร์
เบอร์ 11
เบอร์ 11เบอร์ 11ให้กล้องดูก่อน
มาม่า
เบอร์ 11ที่มาม่าเหรอ โอเค เอามอบเลยมอบเลย
เอามอบไป
มอบครับครับ
อ้าว
ลองเลยครับ เงินยังเหลืออยู่ไหมนะเงินยังเหลืออยู่ไหมนะ
เบอร์ 1
เบอร์ 1ปลากระป๋อง ขอบคุณครับ ต่อเลยครับ เปิดแล้ว
เบอร์ 10
เบอร์ 10เบอร์ 10คืออะไร ข้าวหรือเปล่า
ไม่ไข่
ไข่โอเคไข่หนึ่งแสน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เบอร์ 10
สวัสดีปีใหม่ล้วงเลยครับ ฮึบ
ไปแล้ว
โชว์กล้องเลยนะนู่นไปนู่นนู่นเปิดแล้วโชว์กล้องนะลูก
เบอร์ 12
เบอร์ 12อุ้ยข้าว
นี่ ส่วนอันนี้
ข้าว ครับ เปิดเลยจ้ะ
เบอร์6
เบอร์6เบอร์6เบอร์6เบอร์9หรือ6เบอร์ 9
เบอร์ 6 9
6มันออกไปแล้วเบอร์9โอเคใครค่ะ2 3 4 5 1 2 3 4 ได้ครบพอดี
เหลืออีก 4 คน
ครับผม
4 คน
4 คน อีก5 คน5 คนพอดีตัวเล็กแจก ของเล่นและขนมพร้อมเลย
เบอร์ 8
เบอร์ 8โอ้เบอร์8นี่เบอร์8ค่ะ ขอบคุณครับ
มาม่าไม่ค่อยออก
ขอบคุณครับ อ่ะหยิบลูกเปิด ปุ๊บเราเก็บไข่ให้พี่เนยเจ้ากล้องเบอร์
เบอร์3
3เบอร์3ค่ะรับมอบเลยค่ะมอบเลยค่ะ
มาม่า
มอบค่ะ ขอบคุณค่ะ มีความสุขปีใหม่มากๆครับผมอ่ะไปต่อ เบอร์
เบอร์4
4คืออะไรมา
มาม่า มาม่าออกบ่อยมาก
มาออกหน่อยครับช่วงนี้ ค่ะ เหลือ2เบอร์ตัวเล็กเขาใจจับคนสุดท้ายแล้วกันให้ตัวเล็กจับคนสุดท้าย โอเค
กดยัง
เหลืออีก1เบอร์พอดีลูก
เบอร์5
เบอร์5
ตัวเล็กได้
5และ
อันนี้มันหลุดน่าจะเป็นเบอร์2
และเบอร์นี้ของตัวเล็กพอดีคนสุดท้ายพร้อมขนมหนูขนมของเล่นเลย
อ่ะเอาขนมไปไหนตัวเล็ก
เบอร์ 2เบอร์2คือข้าวถุงไว้ใส่เลยตะกาย
ตัวเล็กได้กินลูกอมได้หรือเปล่าสกาย
เบอร์ 2ปึ๊บ
ตัวเล็กกินลูกอมไม่น่าได้นะสกายนะ
นี่เอาหมดเลยมานี่
อ่ะให้หมดเลยเหรอ
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ เอานี่ไงใส่ถุงไปอย่างนี้ไปเลยตัวเล็กลูกอมไม่ได้ก็ใส่นี่ไปหมดเลยเนี่ยอ่ะ
ก็ต้องหลุด
เอ้ยของเล่นหนูเลือกมา หยิบมา
ของเล่น
2 อันก็ได้พอแล้ว
ไม่
คุณกับอะไร
เอาของเล่นมาใส่ให้น้องด้วย
เอาอัน
โอเค
โอเค
ไม่
เอาลายไหนให้น้อง
โอ้ยเร็ว
เอาไปเลย
ไม่เป็นไรหรอกลูก
อ่ะ
โอเครับมอบเลย มอบเลยค่ะ ค่ะเย้
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสกายคุณ Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย